ข้อสิบ ให้ y เท่ากับหนึ่งส่วน x จงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ y เทียบกับ x หนึ่ง เมื่อ x เปลี่ยนจากสี่ไปเป็นห้า สอง เมื่อ x เปลี่ยนจากสี่ไปเป็น สี่จุดหนึ่ง สาม เมื่อ x เปลี่ยนจากสี่ไปเป็น สี่จุดศูนย์หนึ่ง สี่ อัตราการเปลี่ยนแปลงขณะ x เท่ากับสี่ อ่า ข้อนี้นะ เขาพูดถึงอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยใช่ไหม กับอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆ ถ้าเรานึกถึงอัตราการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ ให้เรานึกถึงอัตราการเปลี่ยนแปลงสองอย่างนะคะ ก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยกับอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆนั่นเอง ดูนะ อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย ให้เราจำว่าเป็น เดลต้า y ส่วน เดลต้า x มีค่าเท่ากับ f x บวก h ลบ f x แล้วก็ส่วนด้วย h แต่ถ้าเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆ ให้ใช้เป็น dy by dx มีค่าเท่ากับ ลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ของ f x บวก h ลบ f x ส่วน h นะคะ ต่างกันแค่ขณะใดๆจะมีลิมิต แต่เฉลี่ยจะไม่มีลิมิตนะ ทีนี้พี่บอกว่า อย่างข้อแรกเนี่ย ให้ f(x) มาเป็น x กำลังสองบวก สอง x บวกห้า แล้วเขาให้หาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยจาก x สามถึง x เป็นห้าใช่ไหม วิธีการทำเนี่ยก็คือพี่ก็บอกว่า อ๋อ เฉลี่ยใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องใช้เป็น เดลต้า y ส่วน เดลต้า x ถ้าเห็นคำว่าเฉลี่ยเนี่ยจะใช้เป็นตัวเดลต้าเป็นตัวสามเหลี่ยมนะ แต่ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงณขณะใดๆอย่างเงี้ย ให้ใช้เป็น คือถ้าไม่มีคำว่าเฉลี่ยจะใช้เป็น dy by dx โอเคไหม ถ้าเกิดว่าการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยจาก x สามถึง x ห้า วิธีทำก็คือจะต้องใช้เป็น f ห้า ลบ f สาม ส่วนห้าลบสาม อันนี้คืออัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยนะ เอาใหม่นะ ถ้าพี่บอกว่าให้ฟังก์ชันหนึ่งมา แล้วให้หาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย วิธีการก็คือ ถ้าเขาบอกว่าจาก f สาม ถึง x ห้า เราก็บอกว่าให้ทำเป็น เดลต้า y ส่วน เดลต้า x เท่ากับ f ห้า ลบ f สาม ส่วนห้าลบสาม คือเอาจุดเอาท้ายลบต้น ส่วนด้วยท้ายลบต้น แต่ด้านบนต้องเป็น y ใช่ปะ ด้านบนก็เลยต้องเป็น f ห้า ลบ f สาม ด้านล่างเป็น x ก็เลยใช้ค่า x มาลบกันนะคะ ก็ได้เป็นห้าลบสาม จากนั้นก็แทนค่า f ห้า แทนค่า f สาม แล้วก็คิดเลขออกมา เพราะฉะนั้นอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยเนี่ยทำไม่ยากนะ เรามาลองทำพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ อ่า โจทย์ข้อสิบเนี้ยก็เป็นแนวเดียวกับโจทย์ข้อเก้าเมื่อกี้เด๊ะเลยนะคะ แค่เปลี่ยนตัวเลขเท่านั้นเอง น้องสังเกตนะว่าข้อนี้เขาให้ y เท่ากับหนึ่งส่วน x มาใช่ปะ แสดงว่าฟังก์ชันที่เราต้องสนใจคือ y เท่ากับหนึ่งส่วน x เขาบอกว่าเมื่อ x เปลี่ยนจากสี่ไปเป็นห้า ให้หาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย ก็เขียนอย่างนี้ ข้อหนึ่ง เดลต้า y ส่วนเดลต้า x ใช่ไหม ก็ได้เป็น f เท่าไหร่ f ห้า ลบ f สี่ ส่วนด้วยห้าลบสี่ จากนั้น f ห้า ก็แทนห้าเข้าไปในเอ่อ fx หรือ y นั่นเอง y เท่ากับหนึ่งส่วน x ใช่ไหม ถ้า f ห้า ก็ต้องเป็นหนึ่งส่วนห้า ลบกับหนึ่งส่วนสี่ ส่วนด้วยห้าลบสี่ ก็คือหนึ่ง ก็จะได้ว่าหนึ่งส่วนห้า ลบหนึ่งส่วนสี่ ก็ได้เป็นสี่ลบห้าส่วนยี่สิบ ใช่ไหมคะ คำตอบก็คือ ลบหนึ่งส่วนยี่สิบ นั่นเอง โอเคไหม ข้อหนึ่งก็ชิวๆเนาะ ก็ผ่านไปแล้วนะ ก็ตอบว่าลบหนึ่งส่วนยี่สิบ โอเค อ่า ต่อไปข้อสอง ข้อสองบอกว่าเมื่อ x เปลี่ยนจากสี่เป็น สี่จุดหนึ่ง x เปลี่ยนจากสี่เป็น สี่จุดหนึ่ง ก็คือวิธีการทำก็จะเป็นข้อสอง เดลต้า y ส่วนเดลต้า x ได้เท่ากับ f เท่าไหร่ f สี่จุดหนึ่ง ก่อนใช่ไหม เพราะว่า f ตัวหลังมาก่อนเนาะ ลบกับ f สี่ หารด้วย สี่จุดหนึ่ง ลบสี่ อันนี้คือกำลังหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยอยู่นะ f สี่จุดหนึ่ง ก็แทนค่าเป็นหนึ่งส่วนสี่จุดหนึ่ง ลบกับหนึ่งส่วนสี่ หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ ก็จะได้เป็น สี่ลบสี่จุดหนึ่ง ส่วนด้วย สี่จุดหนึ่ง คูณสี่ แล้วก็คูณกับ ศูนย์จุดหนึ่ง จากนั้นก็จะได้เป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ส่วนด้วย สี่จุดหนึ่ง คูณสี่ คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ปะ อ่า ทีนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง กับ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ตัดบนตัดล่างนะคะ ก็จะเหลือแค่ เท่ากับลบหนึ่งส่วน สิบหกจุดสี่ นั่นเอง ได้ปะ ลบหนึ่งส่วนสิบหกจุดสี่ ถ้าเราไม่ต้องการให้ส่วนมันเป็น เอ่อ เป็นตัวเลขแบบไม่สวยใช่ไหม เราก็เปลี่ยนเป็นลบ สิบส่วนหนึ่งร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ตัดทอนเป็น นึกออกไหม เอาสิบคูณบนคูณล่าง ก็จะได้เป็นลบสิบส่วนหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ก็ตัดทอนอย่างต่ำก็จะได้เป็นลบ ห้าส่วนแปดสิบสอง นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อสองก็ตอบว่าลบห้าส่วนแปดสิบสองนะคะ ข้อสองก็ทำไม่ยากเหมือนกัน ก็แค่ เดลต้า y ส่วนเดลต้า x ได้เป็น f สี่จุดหนึ่ง ลบ f สี่ ส่วนด้วย สี่จุดหนึ่ง ลบสี่ นั่นเอง แล้วก็คิดเลขปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมาก็จะได้อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยตั้งแต่ สี่ จนถึง สี่จุดหนึ่ง คำตอบก็คือ ลบห้าส่วนแปดสิบสอง นะคะ ลบห้าส่วนแปดสิบสอง อ่า จบข้อสองแล้ว ต่อไปข้อสาม เขาถามว่าเมื่อ x เปลี่ยนจาก สี่ เป็น สี่จุดศูนย์หนึ่ง ล่ะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะ ต้องการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย ก็ต้องเป็น เดลต้า y ส่วนเดลต้า x มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ f สี่จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ปะ ลบ f สี่ หารด้วย สี่จุดศูนย์หนึ่ง ลบสี่ แบบนี้นะคะ f สี่จุดศูนย์หนึ่ง ก็แทนลงไปก็จะเป็น หนึ่งส่วนสี่จุดศูนย์หนึ่ง ลบ หนึ่งส่วนสี่ หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แบบนี้ ทีนี้ก็คูณไขว้เนาะ ก็จะได้เป็นจัดรูปนะคะ เป็น สี่ คูณกับ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ได้เป็น สี่ ลบ สี่จุดศูนย์หนึ่ง นึกออกปะ คูณอันนี้ขึ้นไป คูณนี้ขึ้นไป แล้วส่วนด้วย สี่จุดศูนย์หนึ่ง คูณกับ สี่ แล้วก็คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แบบนี้นะคะ ลบกันด้านบนก็เหลือลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ด้านล่างก็จะเป็น สี่จุดศูนย์หนึ่ง คูณ สี่ แล้วก็คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แบบนี้ ทีนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ด้านบนกับด้านล่างก็จะตัดกันไป โชะโชะนะคะ เราก็จะเหลือตัวเลข เราก็คิดเลขก็จะได้เป็น ลบหนึ่งส่วน สิบหกจุดศูนย์สี่ นั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นลบหนึ่งร้อยส่วน หนึ่ พันหกร้อยสี่ นะคะ พอตัดทอนอย่างต่ำลองตัดดูนะ จะได้คำตอบเป็น ลบยี่สิบห้าส่วนสี่ร้อยหนึ่งนั่นเอง โอเคนะ ข้อสามก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ ข้อสามก็ตอบว่า ลบยี่สิบห้าส่วนสี่ร้อยหนึ่ง ข้อสามต้องการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยจาก x เป็นสี่ถึง x เป็น สี่จุดศูนย์หนึ่ง เพราะฉะนั้น เดลต้า y ส่วนเดลต้า x ก็ได้เป็น f สี่จุดศูนย์หนึ่ง ลบ f สี่ ส่วนด้วย สี่จุดศูนย์หนึ่ง ลบสี่ นะคะ ก็แทนค่า f สี่จุดศูนย์หนึ่ง ไปเป็น หนึ่งส่วนสี่จุดศูนย์หนึ่ง f สี่ ก็เป็น หนึ่งส่วนสี่ ส่วนด้วยด้านล่างก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไขว้กันนะคะ คูณไขว้ก็จะได้เป็น สี่ลบสี่จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหม ส่วนด้วยอะไรก็ตามเนาะ แล้วก็ตัดตัดกันไป สุดท้ายก็จะได้คำตอบออกมาเป็น ลบหนึ่งส่วนสิบหกจุดศูนย์สี่ ทีนี้ยังไม่จบเนาะ เราก็ต้องทำให้เป็นเศษส่วนที่มันไม่ติดทศนิยมใช่ไหมคะ ก็เอาหนึ่งร้อยคูณทั้งบนและล่าง แล้วก็ตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ สุดท้ายข้อนี้ก็จะตอบว่า ลบยี่สิบห้าส่วนสี่ร้อยหนึ่งนั่นเอง ทั้งสามข้อเมื่อกี้นะคะ เป็นการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยใช่ไหม แต่ต่อมาข้อสี่เนี่ย ข้อสุดท้ายนะคะ จะเป็นการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆ โดยเขากำหนดให้ว่าให้หาอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะที่ x เท่ากับสี่นะคะ วิธีทำก็ไม่ยากนะ พี่กี้บอกว่าจงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะ x เป็นหก อันนี้เป็นตัวอย่างนะ อ่า ถ้าจะหาอัตราการเปลี่ยนแปลงที่ x เป็นหก เราก็ต้องรู้ว่า อ่า จำได้ไหมว่าวิธีการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆต้องทำยังไง ใช้ลิมิตใช่ไหมคะ ลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ของ f x บวก h ลบ f x ส่วน h นั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็ทำเหมือนกันเลย เมื่อต้องการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะ x เป็นสี่ ถ้าต้องการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆ ก็บอกว่า dy by dx เท่ากับ ลิมิต อะไรคะ h ใช่ไหม เข้าใกล้ศูนย์ของ f x บวก h ลบ f x ส่วนด้วย h นะคะ จากนั้น f x บวก h แล้วก็แทน x บวก h ลงไปใน x ใช่ไหม ฟังก์ชันนี้เขาให้เป็น y เท่ากับหนึ่งส่วน x นะคะ ก็จะได้เป็นลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ของ หนึ่ง ส่วน x บวก h ลบ หนึ่ง ส่วน x นะคะ แล้วก็ส่วนด้วย h จัดรูปนะคะจะได้เป็นลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ของ x ลบ x บวก h คูณไขว้ใช่ปะแล้วก็ส่วนด้วย x บวก h คูณกับ x แล้วก็คูณกับ h แบบนี้ ทีนี้เราก็จัดรูปต่อนะ ก็เป็นลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์แบบนี้นะคะ ของด้านบนก็เป็น x ลบ x ลบ h ส่วนด้วย x บวก h x h นะคะ ด้านบนน้องจะเห็นว่า x ลบ x ก็ได้เป็นศูนย์ใช่ไหมทำให้ด้านบนเหลือแค่ลบ h ลบ h กับ h ข้างล่างก็ตัดกันได้ ก็จะกลายเป็นเหลือด้านบนเป็นแค่ลบหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ของลบหนึ่งส่วน x บวก h คูณ x แบบนี้ ทีนี้เราก็แทน h เป็นศูนย์ได้แล้ว พอแทนปุ๊บก็ได้ว่าเป็นลบหนึ่งส่วน x บวกศูนย์ก็เป็น x ใช่ไหมคะ x คูณ x ก็ได้เป็น x กำลังสอง ก็เลยได้ว่าข้อนี้ปรากฏว่าเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆเนี่ยจะได้เป็นลบหนึ่งส่วน x ยกกำลังสองใช่ปะอ่าเราคิดได้แล้วนะ จากนั้นเขาถามว่าขณะที่ x เป็นสี่ใช่ไหมเราก็แทนค่า x เป็นสี่ก็เป็นลบหนึ่งส่วนสี่กำลังสองก็ได้เท่ากับลบหนึ่งส่วนสิบหกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะ อัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x นะคะ ขณะที่ x มีค่าเป็นสี่ก็จะมีค่าเป็นลบหนึ่งส่วนสิบหกนั่นเอง โอเคปะโอเคนะ วิธีการทำนะ พี่บอกว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆเนี่ย วิธีการทำจะไม่เหมือนกับอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยนะ ถ้าอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยจะเอา f ตัวท้ายลบ f ตัวต้น ส่วนด้วย x ท้าย ส่วนด้วยตัวท้ายลบตัวต้น โอเคปะอย่างเช่นข้อนี้เปลี่ยนแปลงเฉลี่ยจาก x สามถึง x ห้าก็เอา f ตัวท้ายลบ f ตัวต้น ก็คือเอา f ห้าลบ f สามใช่ปะแล้วส่วนด้วยตัวท้ายลบตัวต้นก็คือห้าลบสามแล้วก็หาคิดเลขออกมาหาคำตอบนะคะ แต่ถ้าเป็นหาอัตราการเปลี่ยนแปลงที่ x เท่ากับหก ก็ให้น้องใช้ dy by dx ใช้เป็นลิมิตเอาเนาะ อย่างเช่นข้อนี้หาอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะที่ x เป็นสี่นะ ก็จะใช้เป็น dy by dx ลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ของ f x บวก h ลบ f x ส่วน h แบบนี้ อ่า สูตรนี้คงจำได้กันทุกคนแล้วนะ ใครจำไม่ได้ต้องไปพิจารณาตัวเองนะคะ อ่า จากนั้นเราก็ f x บวก h นะคะ เราก็แทนลงไปในฟังก์ชัน ฟังก์ชันเราบอกว่าเป็น y เท่ากับหนึ่งส่วน x ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็เอา x บวก h แทนเข้าไปใน x ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วน x บวก h ลบด้วยหนึ่งส่วน x จากนั้นคูณจัดรูปไปมานะคะ สุดท้ายพอแทน h เป็นศูนย์แล้ว จะได้คำตอบว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆได้เป็นลบหนึ่งส่วน x กำลังสอง พอได้เป็นลบหนึ่งส่วน x กำลังสอง เขาต้องการที่ x เป็นสี่ใช่ปะ ก็แทน x เป็นสี่เข้าไป ก็ได้คำตอบเป็นลบหนึ่งส่วนสิบหกค่ะ เพราะฉะนั้นให้น้องๆ น่าจะพอทำได้กันหมดแล้วเนาะ มันไม่ยากเนาะ กับ เอ่อ กับการอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยและอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆนะคะ